สวัสดีครับพบกับเซลเจจัดให้นะครับ วันนี้ปล่อยรถรัวๆเลยนะฮะวันนี้มาปล่อยรถให้กับพี่สาวที่น่ารักมากๆนะครับเพราะว่าจองมาโดยที่ไม่เห็นรถเดี๋ยวมาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะครับว่าพี่สาวคนนี้นะฮะมาซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์แล้วมารับรถอะไรครับสวัสดีครับพี่หมูครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ พี่หมูมาสู่ขอรถอะไรครับ
XL7 ค่ะ Suzuki
ครับ SUZUKI XL7 คันนี้นะฮะรถสวยจัดเลยนะฮะเลขไมล์เท่าไหร่ฮะเนี่ยจำได้ไหม
ว้าว เลขไป 70,000 กว่าๆค่ะ
70,000 กว่าๆรถสวยจัดเลยนะฮะทะเบียนก็สวยนะฮะคนซื้อก็สวยรถก็สวย match กันมากเลยนะ <laughs> พี่หมูรู้จักรถบ้านคุณชวลิตได้ไงครับ
ดูจากติ๊กค่ะ
ก็ตามแพลตฟอร์มตรงนั้นนะแล้วก็เราดูปุ๊บโทรหาผมใช่ไหมฮะคุยกันมาสักระยะหนึ่งก็เลยจองรถคันนี้นะฮะนะโดยที่ไม่เห็นรถนะมาเห็นรถปุ๊บเป็นไงฮะสวยไหมครับ
ใช่ค่ะ ว้าว รถสวยค่ะแล้วก็สภาพกริบมากค่ะ
สวยใช่ไหม ติดมากใหม่จริงๆนะครับนี่ใหม่จริงๆนะครับแล้วก็ซื้อสดจากไฟแนนซ์ครับพี่หมู
ซื้อสดค่ะ
ซื้อสดชำระเงินเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็คันนี้ก็เดี๋ยวจะไปโอนที่ขนส่งจตุจักรนะครับ SUZUKI XL7 นะครับปี 2022 นะครับเลขไมล์ 70,000 โลรถสวยมาก ก็อยากให้พูดถึงลูกค้าท่านต่อไปที่มาซื้อรถบ้านคุณชวลิตหน่อยครับฝากหน่อยครับพี่หมู
ค่ะ รถบ้านคุณชวลิตอะค่ะ โชว์รูมใหญ่โตค่ะ แล้วก็ใช่ดูมีความน่าเชื่อถือค่ะ
ครับ
แล้วก็รถสวยจริงค่ะรถเขาคัดมาให้เราแล้ว
ใช่ครับถูกต้องก็ยังไงฝากไว้ด้วยฮะกับเจ้า SUZUKI XL7 นะครับขอให้รถคันนี้นะฮะอยู่เป็นคู่บุญนะครับทั้งพี่หมูทั้งพี่เอ๋เลยนะครับขอให้รถคันนี้นะฮะหอบเงินหอบทองนะครับแล้วก็ขอให้ธุรกิจเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับแล้วให้พี่หมูกับพี่เอ๋นะขับรถคันนี้จงปลอดภัยแคล้วคลาดทุกการเดินทางด้วยเถิด
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับครับผม
ขอบคุณเซลล์เจนด้วยเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่หมูครับท่านใดที่สนใจรถบ้านคุณชวลิตนะครับติดต่อกับเซลล์เจนจัดให้ได้เลยนะครับที่เบอร์โทร 0957379594 หรือ 0877676767 จะซื้อสดจะจัดไฟแนนซ์อยากได้รถสวยๆแบบนี้ ติดต่อเจนจัดให้มานะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ